Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม leagueoflegnedswildrift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มี skin ใหม่เข้ามานะครับผมเป็น skin ใน patch ล่าสุดที่ผมได้ทำการอ่าน patch ไปเนาะก็จะเป็นตัวของชินเฉานะครับผมตัวของวีโก้ตัวของสเวนตัวของเชนแล้วก็ตัวของรีซินนะเป็น skin เซต Dawnbringer กับ Nightbringer นะครับผมก็เซต skin นี้เรียกได้ว่าเป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดโมเดลนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะแต่ละตัวกันนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะรีวิวตัวหนึ่งนะเพราะผมจะเลือกซื้อแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะสำหรับอีเวนต์นี้เนาะโอเคครับผมก็ skin นี้เป็นตัวของชินเฉานะที่ได้รับตัวของระดับ Legendary ไปเพียงตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันเปิดตัวครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นตัวของวีโก้นะครับ อันนี้เป็น skin ที่ผมจะซื้อนะนี่เท่มากครับ ประมาณนี้เลยเนาะต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของเชนครับเชน skin นี้ใน PC ก็ถือว่าสวยมากนะ นี่โอ้แต่แอนิเมชันนิดเดียวเอง แล้วทีนี้ครับผมก็จะมีตัวของสเวนครับ นี่ท่านผู้นำของเราครับ skin นี้เท่มากนะ นี่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของรีซินนะครับผมนี่ สุดยอด jungle นะ เท่นะครับเท่มาก โอเคแล้วก็ระดับ Legendary นะครับผมตัวของชินเฉานะครับนี่จัดได้ว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ skin ชินเฉาใน skin นี้นะ น่าจะเป็น skin ที่สวยที่สุดของชินเฉาแล้วครับที่มีณตอนนี้ในเกม Wild Rift นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเลือกซื้อหนึ่งตัวนะที่ผมจะมาซื้อวันนี้ก็จะเป็นตัวของวีโก้นะครับผมนี่ครับผมก็ตอนนี้เราจะสามารถซื้อนะครับผมเป็นเซตกิจกรรมนะคือมันลดราคาอยู่นะถ้าเกิดซื้อราคาเต็มเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 1,000 นะครับผมประมาณ 1,595 ไวคอนะครับตอนนี้มันลดเหลือเพียงแค่ 1,190 ไวคอเท่านั้นครับตัวของซินเฉาเนี่ยก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่ามันมีท่า pose 2ท่าครับแล้วก็ตัวมาเป็น skin ระดับเม็ดทองหรือ Legendary นะครับผมราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,375 นะครับแต่ว่าลดลงนะครับเหลือเพียงแค่ 1,890 ไวคอเท่านั้นครับเดี๋ยวมาดูท่า pose กันนะ นี่คือท่า pose ปกติครับผมแล้วก็ไอ้อันนี้มันคือท่า pose แบบ epic นะครับผมส่วนอันนี้คือท่า pose แบบปกตินะครับผมใครที่เป็น main ชินเฉานี่ก็อย่าลืมไปจัดกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาจัดตัวของวีโก้นะเดี๋ยวผมพามาดูตัวอื่นๆก่อนเดี๋ยวมาดูท่า pose ของสเวนนะครับผม นี่ตะเวนก็จะมีท่า pose เป็นแค่ท่าเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ท่าคลาสสิกเนาะ มาดูตัวของเชนกันต่อเลยครับ เชนครับ นี่ก็ท่าก็เท่อยู่นะดาบนี่เหมือนดาบของดักคลินเลยอะ skin นี้ถือจะว่าสวยนะสำหรับตัวของเชนนะครับผม buff มาขาย skin นะและนี่ก็เป็นตัวของรีซินครับ นี่โอ้รีซินนี่ผมรู้สึกว่า เขาดูจืดชืดสุดเลยนะในบรรดา skin เซตนี้ที่มาใหม่นะรีซินดูง่อยสุดเลยนะความรู้สึกส่วนตัวของผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อตัวของวีโก้ครับไปลุยเลยรอมานานครับ skin นี้ นี่โคตรเท่ครับผมวีโก้ skin นะแต่ผมรู้สึกนะว่าตัวของวีโก้ skin เนี้ยมันดูตัวสั้นๆนะถ้าเทียบกับ skin อื่นนะดูตัวเขาป้อมๆเนี่ยก็ไม่รู้นะเพื่อนๆคิดยังไงกับผมนะรู้สึกแบบเดียวกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาคุยกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิว skin ตัวของวีโก้ให้ดูกันนะว่าเอฟเฟกต์ของเขานั้นเป็นยังไงโอเคก็อยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะก็เดี๋ยวจะมาดูจากท่า pose ก่อนเลยครับท่า pose ของวีโก้นะเมื่อกด warp ผมก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ ก็เหมือนจะมีดาบโผล่ขึ้นมารอบตัวครับ นี่เท่นะฮะสำหรับท่า pose ของวีโก้ดูท่าวิ่งครับอันนี้คือท่าวิ่งตอนออกจากบ้านนะก็จะเหมือนกับตัวของ skin คลาสสิกหรือ skin อื่นๆเลยครับท่าวิ่งก็จะปกติเนาะระดับ epic ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนท่าวิ่งอะไรนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสร้าง dummy ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูท่าตีปกติกันเนี่ยผมสำหรับตัวของวีโก้นะเดี๋ยวดูกัน นี่ ก็มีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์เสียงนะครับผม แต่ว่าการโจมตีท่าตีเนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวของวีโก้เนี่ยมีเสียงเอฟเฟกต์ที่ตีที่แตกต่างจาก skin คลาสสิกกับ skin อื่นๆไปเนาะดู skill ที่1ครับแทงลมก่อน นี่ จะมีแสงออร่าสีน้ำเงินนะครับผม จึ๊บนี่เอฟเฟกต์ที่ติดมาสัญลักษณ์ศัตรูก็ประมาณนี้เลยครับ อารมณ์ประมาณเหมือนจุดอ่อนเปิดจุดอ่อนเลยเนาะสี่ ประมาณนี้ดู skill ที่2นะครับชาร์จ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวลองปล่อยไป นี่ โอเคเดี๋ยวมาดู skin ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์นะครับผมสำหรับ skill ใน skin นี้เนาะก็คือ skill ที่3ครับการปล่อย Black Mist นะครับผม นี่เป็นออร่าสีน้ำเงินนะเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือน skin Championship ในตัวของเวอร์ชัน PC เลยอะพวกเอฟเฟกต์สีแบบเนี้ยเดี๋ยวมาลองดูแบบปล่อยใส่กำแพงดูนะ นี่ โอ้โหสวยนะผมว่าสวยอยู่นะ โอเคเลยอ่ะผมว่าโอเคเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวดู skill ultimate กันนะสำหรับตัวของวีโก้กระโดดซับ ปุ้ม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมากครับ แต่ว่าออร่าส่วนใหญ่ skin นี้จะเป็นสีน้ำเงินนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมต้องไปฆ่า bot ให้เพื่อนดูนะ เพราะผมต้องทำการสิงร่างนะ โอเค ตอนนี้ bot ก็มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการฆ่า bot ดูเลยนะ ตึ้มนี่ประมาณนี้ครับผมออร่าวิญญาณนะเขาจะมีเหมือนแสงออร่าขึ้นมาด้วยทำการสิงเลยครับ นี่พอสิงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ กด ultimate อีกรอบนึงปุ่ม ประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวของ skin วีโก้นะ ใครที่ชอบนี่ก็ไปจัดกันได้นะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซต skin นี้นะถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับใครที่กำลังรออยู่เนี่ยก็อย่าลืมไปเติมกันนะ ราคาเหมาเนี่ยของเซต skin เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 6,300 ไวคอนะประมาณนั้นนะถ้าผมจำเสร็จไม่ได้ครับเพราะผมซื้อตัวของวีโก้ไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ของผมมันจะเหลือเพียงแค่ 5,225 ไวคอเท่านั้นเนาะใครที่ชอบเซต skin นี้ครับอย่าลืมไปจัดนะส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่เนี่ยก็แนะนำเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมเพจที่เป็นสปอนเซอร์หลักของทางช่องผมนะที่ทำให้ผมยังมีกำลังใจในการลงคลิปอยู่ทุกวันนี้นะครับผม การไปเติมร้านเขาใส่โค้ดผมเนี่ยก็เหมือนเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะให้เขาจ้างผมต่อนะครับผมโอเครายละเอียดที่ใต้ description ครับมีโค้ดส่วนลดให้นะใส่โค้ด KHAZIX ครับรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกแล้วก็ยิ่งเติมเนี่ยก็จะใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดๆไปได้ด้วยนะเป็นการสะสมแต้มเพื่อลดรับส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆครับเราเติมง่ายมากๆนะเพียงแค่ใช้ Riot ID เพียงเท่านั้นนะเพื่อนๆแค่ใช้ตัวของชื่อในเกมนะครับผมเนี่ยชื่อในเกมของเราพร้อมกับแฮชแท็กนะครับผมแล้วก็ตัวเลขหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนตั้งเอาไว้นะตรงแฮชแท็กนะครับผมก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถเติมเกมได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องใช้ Riot แบบว่าต้องใช้ ID Riot ทั้ง ID ต้อง password เลยนะครับผมใช้แค่ ID เกมเท่านั้นนะบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผม โอเคผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะที่ผมมาแค่รีวิวตัวของ Viego เท่านั้นนะเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะผมก็เลยไม่ได้ซื้อครับส่วนใครที่ซื้อมาแล้วเนี่ยก็มาลองรีวิวความรู้สึกกันนะว่า skin นั้นนะคุ้มกับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่านะคุ้มค่ากับการรอคอยไหมนะโอเคครับสำหรับคลิปแบบนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นหลบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย